ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะภายใต้กระทรวงอวก็ได้มาแถลงผลสำเร็จของการทำงานภายใต้กลไกของระบบววนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อช่วงวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา วช ได้รับการประกาศได้รับรางวัลเลิศรัฐนะคะนะคะถึง สาม รางวัลด้วยกัน ซึ่งก็มีทั้งในเรื่องของการบริการแบบมีส่วนร่วมดีเด่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ การบริการนะคะ อีกสองส่วนก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนานักวิจัย แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศหรือ ที เอ็น อาร์ อาร์ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะของการทำงานยาวนานของทีมงานสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะ พร้อมด้วยเครือข่ายด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ทั้งทางท่านผู้บริหารท่านบุคลากรปัจจุบัน แล้วก็ในส่วนของท่านผู้บริหารและท่านบุคลากรที่ได้มีการทำงานต่อเนื่องมาในช่วงก่อนหน้า การทำงานที่มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทนะคะ แล้วก็เสียสละของทีมงานทั้งหมดทำให้ในวันนี้ทางวชเองได้รับการประกาศในเรื่องของรางวัลเลิศรัฐ ถือว่าเราก็ได้เป็นอีกอันหนึ่งของการสร้างความเชื่อมั่นนะคะ ว่าทางวชก็เป็นหน่วยงานที่มีคุณภาพในระดับสูง สามารถจะเป็นที่วางใจในมาตรฐานแล้วก็การทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิทยาศาสตร์วิทยากรรม ทั้งในเรื่องของคนนะคะเรื่องนักวิจัย เรื่องของระบบนะคะสารสนเทศ ระบบกลาง ที เอ็น อาร์ แล้วก็ระบบที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากงานวิจัย อย่างเช่นเรื่องของธนาคารปูม้า ซึ่งเราก็คาดหวังว่าในการทำงานหลังจากนี้เรายังคงอยากได้รางวัลนะคะ ที่ได้การันตี อย่างเช่นรางวัลเลิศรัฐรางวัลอื่นๆด้วยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลาต่อเนื่องจากนี้ ซึ่งทุกทุกท่านนะคะที่เป็นทีมงานของวช ก็มีความ พยายามนะคะที่จะทำให้เกิดกลไกที่ได้รับการยอมรับประสบความสำเร็จ ก็ฝากทางพี่ๆสื่อมวลชนได้ได้ได้ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็สื่อสาร ในส่วนของการทำงานของวชที่ได้รับการยอมรับนะคะในเชื่อถือในมาตรฐานในครั้งนี้ด้วยอย่างไรก็ตามการทำงานที่ได้เกิดขึ้นคงจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยนะคะ เรื่องของรากฐานเรื่องของการทำงานที่ เริ่มต้นนะคะจาก การทำงานของทีมงานที่ต่อเนื่องมายาวนานมีความสำคัญท่านผู้บริหารในทุกหลากรุ่นก็ให้ความสำคัญแล้วก็แสทุ่มเทอยากให้ท่าน